อะไรกันเนี่ย ชุดชั้นในกับกางเกงในที่ฉันตากไว้เมื่อคืนหายไปไหนหมด
ว้าว ลายสตรอเบอรี่ด้วย น่ารักจังเลย ไหนลองดมดูสิอืมหอมจังเลย ลองดมอีกตัวหนึ่งสิอืมชื่นใจ อืมกางเกงในก็หอม ผมเป็นโจรฮะ แต่ว่าผมไม่เคยขโมยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งที่ผมต้องการก็คือนี่ ชุดชั้นในกับกางเกงในของผู้หญิง ทุกๆคืน ผมจะตะเวนหาชุดชั้นในกับกางเกงในที่ตากไว้หน้าบ้าน เมื่อขโมยมาได้แล้ว ผมก็จะเอามากอด เอามาหอม เอามาสูดดม มันทำให้ผมมีความสุขมาก ผมทำแบบนี้มานานแล้ว และผมก็จะทำต่อไป ไหนดูสิวันนี้ตากกางเกงในสีอะไร โอ้สีเหลืองแสบตาเลยอืมชื่นใจ อืมลองดูเสื้อในสิว่าวันนี้สีอะไรวะ โหสีชมพูแล้วก็สีส้มเป็นสีที่เราชอบซะด้วยยิ่งดูยิ่งเซ็กซี่ ได้ของแล้วกลับบ้านดีกว่า
โอ้ยฉันจะบ้าตาย ชุดชั้นในกับกางเกงในของฉันหายไปอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ ขอโทษนะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดว่าชุดชั้นในกับกางเกงในเธอหายเหรอ ใช่แล้ว หายติดต่อกันสองวันแล้วเนี่ย ไม่รู้หายไปได้ยังไง ฉันตากไว้ตอนกลางคืน พอตอนเช้าก็ไม่เห็น เธอยังดีนะหายแค่สองวัน ส่วนฉันน่ะหายติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้ว หายจนแทบไม่มีอะไรจะใส่แล้วเนี่ย ทุกวันนี้ไม่กล้าตากชุดชั้นในกับกางเกงในไว้หน้าบ้านเลย กลัวหาย ฉันได้ยินพวกเธอสองคนคุยเรื่องกางเกงในกับชุดชั้นในหายเหรอ ใช่แล้ว ทีแรกฉันคิดว่ามีแค่ของฉันคนเดียวที่หาย ไม่คิดเลยว่าของพวกเธอก็หายเหมือนกัน ของหายยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามันทำร้ายผู้คนเนี่ยสิ ทุกวันนี้ฉันกลัวมาก รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคน งั้นพวกเรามาช่วยกันจับโจรโรคจิตกันเถอะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ แต่ถ้าร่วมมือร่วมใจกัน เราเอาชนะมันได้แน่นอน
โห ดูสิ มีชุดชั้นในลายเสือด้วย เซ็กซี่ขยี้ใจสุดๆ โอ้ มีกางเกงในเข้าคู่กันด้วย จะขโมยกลับบ้านให้หมดเลยอืมอืมกลับบ้านดีกว่าได้ของแล้ว
แกเองเหรอไอ้โรคจิตที่มาขโมยชุดชั้นในกับกางเกงในพวกเราไป
ผมผมผมเปล่านะผมไม่ได้ขโมย
ยังมีหน้ามาโกหกอีกเหรอหลักฐานคามือขนาดเนี้ย
ผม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 
พวกเราตั้งใจเอาชุดชั้นในกางเกงในพวกนี้มาตากไว้เพื่อล่อโจรอย่างแกให้ออกมายังไงล่ะพวกเราจับมันส่งตำรวจกันเถอะคนแบบนี้ปล่อยไว้ก็เป็นภัยกับสังคม
อย่าจับผมส่งตำรวจเลยนะไม่ ปล่อยผมออกจากคุกเดี๋ยวนี้นะถ้าจะขังผมก็เอาชุดชั้นในกับกางเกงในมาผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน <laughs> ชุดชั้นในของผมกางเกงในของผมเอามาเดี๋ยวนี้ เราอะเห็นผู้หญิงใส่ชุดเนตรนารีไม่ได้เลยเห็นแล้วของขึ้นทันทีเราชอบมากเลยอะเด็กผู้หญิงชุดเขียวมันดูน่ารักน่าทนุถนอมยังไงก็ไม่รู้มันช่างดึงดูดเราเหลือเกินเห็นแล้วอยากจะขโมยกลับบ้านทุกวันเนี้ยเราต้องไปแอบดูสาวเนตรนารีที่หน้าโรงเรียนทุกวันแค่ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้ว
แม่หนูไปโรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้จะกลับบ้านกี่โมงเนี่ยลูกคงค่ำหน่อยนะจ๊ะแม่เรียนเนตรนารีเสร็จเพื่อนก็ชวนหนูไปกินหมูกระทะต่อถ้ากลับค่ำมากก็โทรบอกแม่นะเดี๋ยวแม่จะไปรับจ้าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนเส้นทางบ้านกับโรงเรียนหนูเดินประจำจนชินแล้วแม่ไม่ได้ห่วงว่าลูกจะออกนอกลู่นอกทางหรอกนะแต่แม่เป็นห่วงอันตรายที่ไม่คาดคิดยิ่งหนูเป็นผู้หญิงแต่กลับบ้านมืดๆค่ำๆแม่ก็ยิ่งเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกจ้ะแม่หนูดูแลตัวเองได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูขอตัวไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวสายจ้าลูกแต่ถ้าไม่กล้ากลับบ้านคนเดียวก็อย่าลืมโทรบอกให้แม่ไปรับนะลูกจ้าแม่
นั่นเองจะไปไหนล่ะนั่นอารมณ์ดีแต่เช้าเชียวแม่ลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เด็กนักเรียนเขาเรียนเนตรนารีกันฉันก็จะไปแอบดูที่หน้าโรงเรียนนะเซ่เฮ้ยเลิกทำตัวแบบนี้ไม่ได้เหรอลูกไม่ได้หรอกแม่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันชอบคนใส่ชุดเนตรนารีมองทีไรก็มีความสุขกระชุ่มกระชวยหัวใจทุกครั้งเลยแค่มองเฉยๆนะห้ามไปลวนลามเขาอีกล่ะรู้แล้วน่าฉันจะมองอยู่ไกลๆหรอกงั้นฉันไปแล้วนะแม่บ๊ายบาย ลูกชายของยายเห็นผู้หญิงใส่ชุดเนตรนารีเป็นไม่ได้เห็นทีไรอยากจะเข้าไปใกล้ทุกทีซึ่งอาการแบบนี้ลูกชายป้าเป็นมาหลายปีแล้วเมื่อสามปีก่อนมันก็ไปลวนลามเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดเนตรนารีแม่เด็กผู้หญิงคนนั้นโมโหมากถึงกับแจ้งความเอาลูกชายป้าเข้าคุกพอมันพ้นโทษออกมามันก็ยังทำตัวแบบเดิมๆฉันละกุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงกับลูกชายคนนี้ดีชุดเนตรนารีมายังเนี่ยทำไมวันนี้ไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> รอนานแล้วนะ ชุดเนตรนารีเมื่อไหร่จะมา น้องเนตรนารีมาให้เห็นหน้าสักทีเถอะพี่ใจจะขาดอยู่แล้ว เฮ้ยนั่นนั่นนั่นสาวใส่ชุดเนตรนารีเดินเข้าโรงเรียนไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะรอจนกว่าเขาจะเลิกเรียน แล้วก็จะเดินตามไม่ให้ห่างเลย
กินหมูกระทะอิ่มจังเลยเนาะ นั่นดิ โคตรอิ่มเลย
ว้าว กินหมูกระทะอิ่มแล้วเหรอ ชอบทั้งสองคนเลยอะ
นี่ก็ค่ำแล้ว ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะ มิวกี้ ฉันว่าเธอโทรให้แม่มารับเถอะ มันดึกมากแล้ว ผู้หญิงกลับบ้านค่ำๆมืดๆคนเดียว ฉันว่ามันไม่ดีนะ อืม แม่ไม่รับสายอ่ะ เฮ้ย พ่อฉันมารับแล้ว งั้นให้ฉันไปส่งเธอที่บ้านไหม ไม่เป็นไร ฉันเกรงใจ บ้านของพวกเราก็อยู่คนละทางกันด้วย งั้นก็ตามใจ ฉันกลับแล้วนะ บ๊ายบาย บาย อืม ทำไมแม่ไม่รับสายสักทีเนี่ย ขี้เกียจรอแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านเองดีกว่า ตายแล้วมิวกี้โทรมาเราไม่ได้รับสาย งั้นเรารีบไปรับลูกดีกว่า
สวัสดีจ้า น้องสาวเนตรนารี
แกเป็นใครอ่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เราก็กำลังจะรู้จักกันอยู่นี่ยังไงล่ะจ๊ะไปไปไปบ้านกับพี่
ไปไกลๆเลยนะ อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่อยากไปไกลๆ แต่อยากอยู่ใกล้ๆ มาหาพี่แล้วน้องเนตรนารี
เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะออกไป หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ็งสัญญากับแม่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะมองเฉยๆไง อยากเข้าคุกอีกหรือไงฮะ
ไม่ไม่ไม่อยากเข้าคุก ฉันจะไม่เข้าใกล้น้องเนตรนารีอีกแล้ว ไม่เอานะ ไม่เข้าคุกนะ
มิวกี้ลูกแม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่จ๋า
ยายขอโทษด้วยนะ ที่ลูกชายของยายทำแบบนี้ มันเห็นคนใส่ชุดเนตรนารีไม่ได้ เวลาเห็นมันก็จะคลุ้มคลั่ง ควบคุมตัวเองไม่อยู่ อยากถูกเนื้อต้องตัวเขาไปสมด
ปล่อยไว้ไม่ได้นะคนแบบนี้ ถ้าลูกชายป้าไปทำร้ายคนอื่นล่ะจะทำยังไง
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้ว
คุณยายคะหนูว่าลูกชายของคุณยายอาการไม่ปกตินะคะ อาจมีภาวะทางจิต หนูว่าคุณยายรีบพาลูกชายไปพบจิตแพทย์ดีกว่าค่ะ การที่คนเราคลั่งอะไรบางสิ่งมากๆ ก็ถือเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งนะคะ ควรรีบพาเขาไปบำบัด ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่หนูเองก็ไม่ได้เป็นอะไร หนูเลยไม่อยากมีเรื่อง แต่ถ้าเขาไปก่อเหตุกับคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆแบบหนูก็ได้นะคะ
จ้าจ้ายายเข้าใจแล้ว ยายจะรีบพาเขาไปพบจิตแพทย์อย่างเร่งด่วน ขอหมวกเก็บไว้เป็นของที่ระลึกได้ไหม พี่ชอบทุกอย่างที่เป็นเนตรนารีหมดเลย
นี่ค่ะ
เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย หอมชื่นใจชอบอ่ะ ขอบใจนะที่ไม่เอาเรื่องลูกชายยาย
อย่าลืมนะคะคุณยายต้องรีบพาเขาไปรักษานะคะ